ฉันยังจำตอนแรกที่พบเขาได้ ความรู้สึกในตอนนั้น ความรู้สึกที่ หวั่นไหวอย่างที่สุด ไอดอลของฉัน เป็นนักแต่งเพลงที่มีพรสวรรค์มากๆ
วันนี้เราจะมาฝึกว่าตัวเลขต้องเขียนติดกันยังไง
เขานั่นเอง เขาตาบอดเหรอ ครูซูคะ
อย่ามาก่อแก่ผมเข้าใจไหม
นิสัยแบบนี้เสียดายหน้าตาจัง ที่จริงแล้วคุณอ่อนโยนแล้วก็ละเอียดอ่อน นั่นมันเพลงของอีจิน คุณคืออีจินใช่ไหมะ อีจินเทพบุตรของเธอน่ะเหรอ นี่มันเหลือเชื่อเกินไปแล้ว <laughs> เป็นอะไรไหมคะ
คุณชอบผมใช่ไหม
สู้เหนียนฉิน วินาทีนี้เป็นต้นไป เวลาของคุณก็ได้เริ่มต้นใหม่แล้ว
ผมรู้สึกว่าคนอย่างผม คงเป็นแบบนี้ตลอดชีวิต
มนุษย์ไม่ได้สมบูรณ์แบบหรอกนะ
ผมแค่คนตาบอดที่เป็นภาระคุณ
สู้เหนียนฉิน ฉันไม่อยากเจอคุณอีก
ผมทำไม่ได้ หูเหยียน ตั้งแต่คุณปรากฏตัวขึ้นมา เดินตามแสงสว่างไปก็ถูกแล้ว ผมอยากจะรู้ว่า โลกที่เธอมองเห็น เป็นยังไงกันแน่
iQiyi ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ